สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ห้องข่าวภูมิภาคประจำวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ครับ อยู่กับผมหนุ่มชาวไร่ขวัญใจบ้านนาอัยราพุ่มพวงครับ วันนี้ครับเรามาเริ่มต้นกันด้วยข้อมูลที่ได้รับเปิดเผยจากนักธรณีวิทยาที่มีการสำรวจพบชั้นใต้ดินในอำเภอปากช่องเป็นโพรงหินปูนทุกพื้นที่เสี่ยงต่อการเกิดดินทรุดโดยที่น่าเป็นห่วงที่สุดนะครับก็คือบรรดาโรงแรมที่พักและรีสอร์ทที่สร้างขึ้นบนภูเขาที่นั่นครับนับว่ามีความเสี่ยงมาก เรื่องนี้ครับถูกเปิดเผยจากผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ ประเทืองจิตตสกุลครับผู้อำนวยการสถาบันวิจัยไม้กลายเป็นหินและนักธรณีวิทยามหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมาก็บอกนะครับว่าพื้นที่ใต้ดินในอำเภอปากช่องมีลักษณะเป็นหินปูนที่มีความพรุนและเป็นโพรงซึ่งเกิดจากการละลายตัวมานับล้านปีทำให้เป็นแหล่งเก็บกักน้ำปริมาณมากกว่าทุกอำเภอในจังหวัดนครราชสีมาครับหากมีการสูบน้ำออกมาใช้ในปริมาณมากอย่างต่อเนื่องก็จะเป็นตัวเร่งทำให้ชั้นหินปูนเหลือแต่โพรงไม่มีน้ำมาเป็นแรงดันครับจนอาจทำให้เกิดดินทรุดตัวลงได้และที่น่าห่วงก็คือโรงแรมและรีสอร์ทที่สร้างอยู่บนภูเขาซึ่งส่วนใหญ่มีการสร้างฝายและสระเก็บน้ำขนาดใหญ่ทำให้ดินชั้นบนรับน้ำหนักไว้มากครับก็จะเป็นตัวเร่งที่ทำให้เกิดดินทรุดหรือดินยุบเร็วขึ้นและยิ่งหากมีการทิ้งสิ่งของสกปรกหรือเศษอาหารที่มีคราบน้ำมันสิ่งเหล่านี้ก็จะไปอุดตันรูพรุนครับทำให้น้ำไม่ไหลลงสู่ชั้นใต้ดินได้ตามธรรมชาติกลายเป็นการอุ้มน้ำไว้บนภูเขาและส่งผลให้เกิดน้ำป่าไหลหลากได้ดังนั้นจึงขอให้ผู้ที่กำลังลงทุนก่อสร้างโรงแรมและรีสอร์ทต่างๆในพื้นที่ดังกล่าวศึกษาข้อมูลจากกรมทรัพยากรธรณีให้ละเอียดก่อนเพราะหากไปสร้างในจุดเสี่ยงก็อาจก่อให้เกิดความเสียหายหรือโศกนาฏกรรมตามมาภายหลังได้ครับ มาติดตามเรื่องราวของกองกำลังรักษาความสงบเรียบร้อยจังหวัดกาฬสินธุ์ซึ่งจับกุมกลุ่มนายทุนจังหวัดสกลนครและจังหวัดอุดรธานีครับที่บุกรุกเขตป่าสงวนแห่งชาติภูพานได้ผู้ต้องหาพร้อมยึดคืนผืนป่ากว่า หนึ่งพัน ไร่จากนายทุนครับ นายกนกศรีวิชัยนนท์นายอำเภอสามชัยพร้อมด้วยพันโทนิสิตสมานมิตรผู้บังคับการกองพันทหารม้าที่ สิบสี่ส่วนที่กำลังเจ้าหน้าที่ป่าไม้และทหารจากกองกำลังรักษาความสงบเรียบร้อยจังหวัดกาฬสินธุ์ตามแผนอาชาพิทักษ์ไพรเข้าตรวจยึดสวนยางพาราอายุ สิบถึงสิบสอง ปีในพื้นที่กว่า สามสิบเอ็ด แปลงบริเวณทิศตะวันตกของป่าสงวนแห่งชาติภูพานตรงบ้านด่านเม็กตำบลสำราญและจับกุมตัวผู้ต้องหา สิบแปด คนซึ่งเป็นนายทุนเจ้าของสวนยางพาราจากจังหวัดสกลนครและอุดรธานีที่เข้าทำการบุกรุกพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติภูพานในพื้นที่อำเภอสามชัย สำหรับการเข้าตรวจยึดและจับกุมนายทุนครั้งนี้ครับมีการแบ่งกำลังออกเป็นสองกลุ่มโดยกลุ่มแรกเข้าจับกลุ่มตัวผู้ต้องหาได้สิบแปดคนและอีกกลุ่มเข้าตรวจสอบพื้นที่ป่าตามที่ผู้ต้องหาซัดทอดและตั้งแต่วันที่มีการเปิดแผนปฏิบัติการสามารถตรวจยึดและจับกลุ่มทวงคืนผืนป่าได้มากกว่า สองพัน ไร่แล้วครับพร้อมทั้งขึ้นบัญชีกลุ่มนายทุนซึ่งถูกผู้ต้องหาซัดทอดเพื่อตรวจสอบพฤติกรรมในด้านการเงินรวมไปถึงความสัมพันธ์ของบุคคลที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะกลุ่มนักการเมืองท้องถิ่นนายทุนข้ามจังหวัดเพื่อนำส่งตำรวจสืบสวนจับกลุ่มต่อไปครับ จากภาคอีสานนะครับเราไปกันที่ภาคใต้บ้างชมการแข่งขันทำทุเรียนกวนภายในงานมหกรรมโอท็อปยะลาและของดีทั่วไทยที่กำลังจัดงานอยู่ในขณะนี้โดยจัดขึ้นเพื่อเป็นการพัฒนาผลิตภัณฑ์ของชุมชนให้มีศักยภาพมากขึ้นครับ นี่แหละครับแม่บ้านเขาก็นั่งกวนทุเรียนกันอย่างนี้เลยทุเรียนที่นำมาใช้นะครับจะเป็นทุเรียนบ้านหรือว่าทุเรียนพันธุ์ก็ได้ซึ่งกติกาในการแข่งขันนั้นครับแต่ละทีมจะมีแม่บ้านจำนวนสามคนทุเรียนหนึ่งกระทะโดยให้ใช้เวลากวนสามชั่วโมงเมื่อกวนเสร็จแล้วก็จะต้องได้เนื้อทุเรียนกวนหนักหนึ่งกิโลกรัมครึ่งครับซึ่งการแข่งขันครั้งนี้ก็มีกลุ่มแม่บ้านทั้งชาวไทยพุทธและมุสลิมจากทั้งแปดอำเภอของจังหวัดยะลามาลงแข่งขันโดยคะแนนการตัดสินนะครับจะพิจารณาด้านสุขลักษณะคือการแต่งกายและวิธีการปรุงต้องมีความสะอาดปลอดภัยไม่เจือปนเป็นหลักนะครับรวมทั้งรสชาติและสีสันของผลิตภัณฑ์โดยในปีนี้ครับกลุ่มแม่บ้านของอำเภอทานโตก็สามารถคว้ารางวัลสุดยอดการทำทุเรียนกวนที่รสชาติอร่อยอร่อยสะอาดของจังหวัดยะลาไปครองได้ครับจุดประสงค์หลักๆเลยนะครับของการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ก็เพื่อให้กลุ่มแม่บ้านได้พัฒนาผลิตภัณฑ์ของชุมชนของตัวเองและท้องถิ่นให้มีศักยภาพและก็มีความเข้มแข็งมากขึ้นนอกจากการแข่งขันทำทุเรียนกวนแล้วนะครับในงานก็ยังมีการแข่งขันแปรรูปผลิตภัณฑ์อื่นๆอีกด้วยครับ ปิดท้ายในช่วงนี้ครับเราจะไปดูวิถีชีวิตชาวบ้านที่ตำบลโคกสลุดครับอำเภอบางกระทุ่มจังหวัดพิษณุโลกที่มีความใกล้ชิดพุทธศาสนาและก็ได้รับคัดเลือกให้เป็นหมู่บ้านนำร่องในโครงการหมู่บ้านรักษาศีลห้าที่กรมการศาสนากระทรวงวัฒนธรรมจัดขึ้นเพื่อสร้างความปรองดองสมานฉันท์คืนความสงบสุขในชุมชนไปติดตามได้จากรายงานครับ
ชาวบ้านฉงใต้ตำบลโคกสลุดอำเภอบางกระทุ่มจังหวัดพิษณุโลกดำเนินชีวิตตามวิถีพุทธที่ประพฤติปฏิบัติตามหลักศีลห้ามีการทำบุญตักบาตรเป็นประจำทุกวันและทุกวันพระชาวบ้านพร้อมด้วยเด็กและเยาวชนจะแต่งกายด้วยชุดขาวหรือชุดตามวิถีชุมชนนำอาหารมาร่วมกันทำบุญตักบาตรฟังเทศน์ฟังธรรมที่วัดกำแพงมณี ซึ่งที่วัดแห่งนี้ได้จัดเป็นลานธรรมลานวิถีไทยเปิดพื้นที่จัดกิจกรรมทางพุทธศาสนาเพื่อส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมให้แก่เด็กเยาวชนและบุคคลทั่วไป รวมทั้งส่งเสริมพัฒนาต่อยอดผลิตภัณฑ์ของดีบ้านฉัน ดังสโลแกนที่ว่า มีกินไม่ต้องซื้อ มีเก็บเพื่ออนาคต สร้างคนสร้างรายได้บนวิถีความพอเพียง ตามภูมิปัญญาท้องถิ่นและปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ทำให้ชาวบ้านมีความสุขมีรายได้
โดยเฉพาะวัดกำแพงมณีแล้วได้จัดกิจกรรมเรื่องศีลห้า มาเป็นเวลาหลายสิบปีแล้ว โดยให้ บ้านวัดโรงเรียนราชการ ได้มีส่วนร่วมจัดกิจกรรมค่ายคุณธรรมจริยธรรมส่งเสริมงานพุทธศาสนา เพื่อให้ นักเรียนเยาวชนเหล่านี้ ห่างไกลจากอบายมุข และเป็นลูกที่ดีของพ่อของแม่เป็นศิษย์ที่ดีของครูบาอาจารย์ เป็นเพื่อนที่ดีของเพื่อน เป็นพลเมืองที่ดีของประเทศชาติ เป็นผู้ศาสนิกชนที่ดีของพระศาสนา และเยาวชนคนไทยนี้จะเป็นกำลังสำคัญ ในการที่จะสร้างประเทศชาติให้อยู่รอดปลอดภัย
ทางด้านกรมการศาสนากระทรวงวัฒนธรรมได้เข้ามามีส่วนร่วมในการดำเนินกิจกรรมของชุมชนในการนำมิติทางศาสนาคืนความสุขความสามัคคีปรองดองและความสมานฉันท์ของคนในชาติโดยความร่วมมือกันของบ้านวัดและโรงเรียน สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดพิษณุโลกคัดเลือกหมู่บ้านโฉงใต้นำร่องเป็นหมู่บ้านรักษาศีลห้าชาวประชาเป็นสุขและเปิดตัววัดกำแพงมณีลานธรรมลานวิถีไทยสู่หมู่บ้านรักษาศีลห้าภายใต้หลักธรรมทางศาสนาและเศรษฐกิจพอเพียง พร้อมกันนี้ได้ถวายผ้าป่าและรวมพลังเทเหล้าเผาบุหรี่ทำความดีรักษาศีลเข้าพรรษาห่างไกลอบายมุขซึ่งเป็นกิจกรรมที่ทำเป็นประจำทุกปี หมู่บ้านรักษาศีลห้าเป็นโครงการในดำริของสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์ผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จพระสังฆราชและนโยบายของคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือว่าคสช.ที่จะเสริมสร้างความปรองดองและความสมานฉันท์ของคนในชาติให้เกิดความสงบสันติสุข พร้อมถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดพิษณุโลกรายงาน
แม่เห็นรอยยิ้มของชาวบ้านนะครับและแอบได้ยินเสียงกองยาวครับเห็นคุณตาคุณยายลำกันสนุกสนานก็อยากจะลำมั่งเหลือเกินนะครับแต่ว่าช่วงนี้ครับเราต้องพักกันก่อนสักครู่นะครับในช่วงหน้าครับกลับมาติดตามปัญหาถนนหนทางที่เกิดขึ้นในช่วงหน้าฝนกันครับ
ขอเชิญท่านผู้มีจิตศรัทธาร่วมสมทบทุนจัดสร้างพระสมเด็จองค์ปฐมพระพุทธเมตตาด้วยนิลรัตนะทั้งองค์หน้าตักกว้าง ยี่สิบเก้า เมตร สูง สี่สิบห้า เมตร เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา เจ็ด รอบ ห้า ธันวาคม สองพันห้ ห้าร้อยห้าสิบสี่ ณ วัดเทพประธาน อำเภอสอยดาว จังหวัดจันทบุรี ผู้บริจาคเงินตั้งแต่ สองหมื่น บาทขึ้นไป จะจารึกนามไว้ที่อาคารฐานพระ ร่วมบริจาคเงินได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นและร้านค้าที่มีสัญลักษณ์เคาน์เตอร์เซอร์วิสทั่วประเทศ บัญชีธนาคารกรุงไทยสาขาสอยดาว เลขที่บัญชี สอง ห้า สอง ศูนย์ สอง เจ็ด เจ็ด เก้า ห้า ห้า ธนาคารกรุงเทพสาขาสอยดาว เลขที่บัญชี ห้า หก ห้า ศูนย์ สี่ สาม หนึ่ง หก เจ็ด แปด ธนาคารไทยพาณิชย์สาขาสอยดาว เลขที่บัญชี สี่ ศูนย์ สี่ แปด ศูนย์ แปด ห้า หก สอง แปด สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง หนึ่ง สี่ แปด เก้า ศูนย์ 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 แปด เก้า สอง หนึ่ง ห้า สาม สี่ ห้า ห้า และ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สอง หนึ่ง เก้า เจ็ด เก้า เจ็ด
เมืองไทยเราเป็นเมืองที่สงบ ใครๆก็อยากมาอยู่ วิงวอนถึงประชาชน ไม่ให้แตกแยกระลึกถึงชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ แล้วก็แผ่นดินของเราเนี่ยครับมีความสมัครสมานสามัคคีซึ่งกันและกัน
เมื่อถนนทุกสาย ทุกพื้นที่ ทุกความตั้งใจ ร่วมสร้างความสุข ความปรองดอง สมานฉันท์ เพื่อร่วมกันสร้างชาติไทยให้ร่มเย็น ความสุขสร้างได้ด้วยคนไทยทุกคน
กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของห้องข่าวภูมิภาคนะครับยังคงอยู่กับผมหนุ่มชาวไร่ขวัญใจบ้านนาอัยราพุ่มพวงครับช่วงนี้ครับอย่างที่ค้างเอาไว้นะครับปัญหาเรื่องถนนเป็นหลุมเป็นบ่อเราก็ยังคงพบเห็นได้ในหลายพื้นที่ครับทำให้ประชาชนที่สัญจรไปมาไม่สะดวกยิ่งในช่วงนี้ครับก็เป็นช่วงหน้าฝนมีน้ำท่วมขังทำให้เดินทางได้ยากลำบากขึ้นโดยเฉพาะน้องๆครับที่จะต้องเดินทางไปโรงเรียนครับล่าสุดที่มีการแจ้งเข้ามานะครับว่ามีปัญหาแล้วนั่นก็คือที่อำเภอคำเขื่อนแก้วจังหวัดยโสธรครับ นี่ก็คือสภาพถนนนะครับที่เชื่อมระหว่างตำบลแคนน้อยกับตำบลดงแคนใหญ่ในอำเภอคำเขื่อนแก้วซึ่งเป็นถนนลูกรังครับระยะทางกว่า สี่ กิโลเมตรสภาพจากที่เห็นเนื้อถนนกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ บางจุดกลายเป็นบ่อที่มีน้ำขังไปสัก แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับและก็เป็นอย่างนี้แทบจะตลอดทั้งเส้นทางเลยโดยถนนเส้นนี้ครับมีปัญหาและถูกปล่อยปละละเลยมานานกว่า สอง ปีแล้วเคยมีการแจ้งเรื่องไปยังส่วนท้องถิ่นที่รับผิดชอบดูแลพื้นที่ให้เข้ามาดูแลแล้วแต่ก็ไม่ได้รับการแก้ไขแต่อย่างใดจนสร้างความเดือดร้อนให้ชาวบ้านรวมถึงข้าราชการจากหน่วยงานต่างๆและเด็กนักเรียนครับที่ต้องใช้เส้นทางนี้สัญจรไปมาเป็นประจำทุกวันยิ่งตอนนี้ฝนตกบ่อยก็ยิ่งลำบากมากยิ่งขึ้นครับ
ก็ถ้าวันไหนฝนตกถนนไม่ดีน้ำท่วมขังก็ สร้างความลำบากให้กับ ผู้สัญจรไปมา ก็อยากวิงวอน ทาง หน่วยงานที่รับผิดชอบนะครับช่วย ดูแลช่วยซ่อมแซมหรือหางบประมาณสนับสนุน จะเป็นพระคุณอย่างยิ่งครับซึ่งเป็นที่สัญจรของชาวบ้าน แล้วก็นักเรียนที่มาเรียนหนังสือ
ส่วนที่จังหวัดลำปางนะครับและจังหวัดบึงกาฬครับเจ้าหน้าที่หน่วยป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดต่างๆก็ได้ระดมกำลังครับออกช่วยเหลือประชาชนหลังเกิดฝนตกหนักเมื่อกลางดึกคืนที่ผ่านมาครับ เจ้าหน้าที่อำเภอวังเหนือและพร้อมด้วยป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดลำปางและเจ้าหน้าที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นก็ได้เร่งสำรวจความเสียหายครับหลังเมื่อกลางดึกคืนที่ผ่านมาได้เกิดฝนตกหนักบนภูเขาเขตตำบลวังทองอำเภอวังเหนือเป็นเวลานานทำให้มีปริมาณน้ำป่าที่ไหลหลากลงมาตามลำห้วยตากซึ่งเป็นลำห้วยสาขาหนึ่งของแม่น้ำวังครับได้เอ่อล้นทะลักเข้าท่วมพืชผลทางการเกษตรและสร้างความเสียหายฝายกั้นน้ำถูกแรงน้ำป่าพัดพังเสียหายหลายแห่งจากการสำรวจก็พบว่าถนนในหมู่บ้านสารพีหมู่หกตำบลวังทองถูกแรงน้ำป่ากัดเซาะบนพื้นถนนจนถนนทรุดระยะทางกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรและที่บ้านร่มโพทองหมู่ที่เก้าน้ำป่าพัดเอาไร่ข้าวโพดของชาวบ้านครับที่อยู่ใกล้ลำห้วยทำให้ต้นข้าวโพดล้มเสียหายอีกทั้งน้ำป่าก็ยังพัดเอาเศษหินดินทรายเข้าทับถมนาข้าวของชาวบ้านได้รับความเสียหายจำนวนหนึ่งด้วย เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ประกาศเตือนประชาชนที่อาศัยอยู่บนพื้นที่เสี่ยงทางน้ำไหลใกล้ลำห้วยพร้อมทั้งจัดเจ้าหน้าที่มิเตอร์เตือนภัยคอยสังเกตการไหลและปริมาณน้ำหากยังมีสีขุ่นข้นผิดปกติก็ให้รีบอพยพประชาชนออกไปไว้ในที่ปลอดภัยทันทีครับทางด้านจังหวัดบึงกาฬนายเผด็จดงยะโสภานายกเทศมนตรีเทศบาลวิสิตระดมเจ้าหน้าที่เร่งสูบน้ำระบายน้ำซึ่งท่วมขังในเขตเทศบาลวิสิตและเทศบาลบึงกาฬหลังมีฝนตกลงมาอย่างหนักในเขตตัวเมืองบึงกาฬโดยเฉพาะในพื้นที่ลุ่มที่เกิดปัญหาน้ำท่วมซ้ำซากเป็นประจำครับเช่นชุมชนบ้านเหนือหมู่ที่เจ็ดและชุมชนบ้านกลางหมู่ที่หนึ่งของตำบลวิสิตพร้อมนำรถแบ็คโฮเปิดทางระบายน้ำเพื่อนำเศษขยะเศษดินที่อุดตันตามท่อระบายน้ำออกและเร่งระบายน้ำลงคลองสาขาให้ไหลลงสู่แม่น้ำโขงครับ ช่วงนี้ครับยังมีประเด็นข่าวอื่นๆที่น่าสนใจให้ติดตามชมกันอีกครับใน สิบเอ็ด เด็ดทั่วไทยครับ
สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสุพรรณบุรีจัดงานมหกรรมรวมพลสมาชิก To Be Number One ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด และประกวดเยาวชนต้นแบบเก่งและดีที่ห้างสรรพสินค้าโรบินสันจังหวัดสุพรรณบุรีโดยมีนายสมชายเลิศพงษ์ภากรรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีเป็นประธานเปิดงานและหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการนักเรียนและเยาวชนเข้าร่วมงานกว่า หนึ่งพัน คนสำหรับการจัดประกวดครั้งนี้เพื่อสร้างเยาวชนต้นแบบ To Be Number One ที่เป็นทั้งคนเก่งและคนดีของสังคมให้เยาวชนกลุ่มเป้าหมายในโรงเรียนมัธยมศึกษาในจังหวัดสุพรรณบุรีวิทยาลัยเทคนิคสุพรรณบุรีโดยผู้ที่ผ่านการประกวดชนะเลิศที่หนึ่งที่สองและที่สามรางวัลชมเชยจะถูกส่งไปประกวดระดับภาคกลางและตะวันออกต่อไป ส่วนที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขตสามสิบหกร่วมกับหน่วยงานสถานศึกษาของกระทรวงศึกษาธิการรวมพลังจัดกิจกรรมคืนความสุขให้คนไทยในพื้นที่จังหวัดเชียงรายตามนโยบายของคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.เพื่อสร้างความปรองดองสมานฉันท์ของคนในชาติและฟื้นฟูประชาธิปไตยอย่างเร่งด่วนให้เกิดเป็นรูปธรรมที่ชัดเจนโดยมีนายประจนปรัชกุลรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายเป็นประธานเปิดกิจกรรมภายในสนามหน้าโรงเรียนสามัคคีวิทยาคมตำบลรอบเวียงอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายและมีผู้บริหารสถานศึกษาครูอาจารย์นักเรียนเยาวชนประชาชนทั้งภาครัฐและภาคเอกชนให้ความสนใจเข้าร่วมกิจกรรมจำนวนมากบรรยากาศเป็นไปด้วยความคึกคัก และที่จังหวัดนราธิวาสเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงระดมกำลังจัดจุดตรวจรถยนต์และรถจักรยานยนต์อย่างเข้มงวดตามพื้นที่อำเภอเมืองทุกเส้นทางที่จะเข้ามาในเขตเทศบาลเมืองนราธิวาสโดยเฉพาะอำเภอเศรษฐกิจทั้งอำเภอสุไหงโกลกตากใบและอำเภอเมืองซึ่งมีเจ้าหน้าที่ตั้งจุดตรวจทั้งถนนสายหลักและถนนสายรองรวมทั้งจุด safety zone ที่เป็นย่านการค้าในพื้นที่ขณะที่บรรยากาศตามร้านค้าต่างๆทั้งร้านทองร้านเสื้อผ้ามีประชาชนออกมาจับจ่ายเป็นจำนวนมากส่วนใหญ่มาหาซื้อสิ่งของเพื่อร่วมเฉลิมฉลองในเทศกาลฮารีรายอซึ่งหากในคืนนี้มีการเห็นดวงจันทร์คืนพรุ่งนี้ก็จะมีการเฉลิมฉลองตามประเพณีของพี่น้องชาวไทยมุสลิม
แม้ว่าช่วงนี้ครับที่อำเภอเบตงซึ่งถือเป็นเมืองท่องเที่ยวของจังหวัดยะลาจะเกิดเหตุความรุนแรงครับโดยที่หลายคนไม่คาดคิดแต่เราก็หวังนะครับว่าความเชื่อมั่นของนักท่องเที่ยวจะกลับมาในเร็ววันเพราะที่นี่มีแหล่งท่องเที่ยวที่หลากหลายหนึ่งในนั้นก็คือสวนดอกไม้เมืองหนาวที่มีดอกไม้สวยๆแบบนี้ครับที่หมู่บ้านปิยมิตรสองที่เดิมเคยเป็นหมู่บ้านของผู้ที่เข้าร่วมพัฒนาชาติไทยเมื่อครั้งอดีตติดตามชมกันได้ครับในหนึ่งในภูธรครับ
สวนไม้ดอกเมืองหนาวอำเภอเบตงจังหวัดยะลา โครงการในพระราชดำริของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ที่ส่งมอบให้กับผู้ที่เคยเข้าร่วมพัฒนาชาติไทย กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญของอำเภอเบตง ที่นักท่องเที่ยวต้องแวะมาเยือน และชื่นชมกับไม้ดอกนานาพันธุ์ที่บานชูช่ออวดความงดงามในแต่ละปีมีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยจากในพื้นที่ต่างพื้นที่ และนักท่องเที่ยวจากประเทศมาเลเซีย และประเทศสิงคโปร์เดินทางมาเที่ยวชมไม่ขาดสาย มากสุดคือในช่วงเดือนพฤศจิกายน ถึงเดือนกุมภาพันธ์ โดย สองถึงสาม ปีที่ผ่านมาจำนวนนักท่องเที่ยวจากประเทศมาเลเซีย และประเทศสิงคโปร์เข้ามาเที่ยวและพักผ่อนเป็นครอบครัวและคณะมากขึ้นทำให้ทางสวนไม้ดอกเมืองหนาวอำเภอเบตง วางแผนขยายอาคารที่พักรวมถึงหอประชุมสัมมนารองรับนักท่องเที่ยวและเปิดประตูสู่อาเซียน
แล้วที่เป็นเข้าสู่ที่อาเซียนเพราะเราก็มีวางแผนตั้งโครงการอยู่ก็เป็นที่ขยายเป็นท่องเที่ยว อยู่ที่ท่องเที่ยวแล้วจะขยายขยายที่พักที่พักแล้วนี่วันก่อนเพราะเรามีที่มีอยู่ก็เป็นสี่สิบห้องนั้นจะขยายไปอีกสามสิบกว่าห้องก็คิดว่าเป็นเจ็ดสิบกว่าห้อง ก็รับที่ทัวร์จากที่มาเลกับที่สิงคโปร์ครับ เพราะเราก็คิดว่าจะตั้งเป้าไว้ปีที่แล้วนะที่คนที่เข้าเที่ยวชมในที่สวนดอกไม้ก็ประมาณหกหมื่นต่อหกหมื่นกว่าคนครับ แล้วก็ปีนี้พอเราก็ตั้งเป้าไว้ก็คิดว่าต้องให้เพิ่มให้อีกสองพันเอ่ออีกสองหมื่นคนอย่างนั้นอ่าก็ตั้งเป้าก็คิดว่าถึง อ่าห้าปีก็เป็นอาเซียนอยู่แล้ว ก็คิดว่าถ้าพอเราที่โครงการใหม่ขึ้นมา ก็คิดว่าคนเข้าที่พักจะเพิ่มขึ้นตั้งเยอะ
นายเทียนฮกแซ่หวัง ผู้จัดการสวนไม้ดอกเมืองหนาวอำเภอเบตงจังหวัดยะลาบอกว่า นอกจากจะขยายพื้นที่เพิ่มอาคารที่พักแล้ว ยังจะมีการจัดกิจกรรมให้นักท่องเที่ยวได้สนุกกับการมาพักผ่อนที่นี่ ทั้งการเรียนรู้ขั้นตอนการปลูกและดูแลไม้ดอกเมืองหนาว กิจกรรมเดินป่าและแคมปิ้งเป็นต้น
ก็คิดว่าเป็นหอประชุมก็เป็นให้ที่สอนที่โรงเรียนอ่ะเข้ามาที่นี่เป็นเป็นอบรม ใช้อบรมได้ ก็เป็นอบรมกับเกี่ยวกับที่การเกษตรที่การปลูกดอกไม้แล้วปลูกผักปลูกอะไรเพื่อเพื่อทุกอย่างได้นะครับอืม
ก็คือแบบ
แล้วพอเราก็จะเพิ่มกิจกรรมแล้วนี่ก็เป็นที่ทำที่หอประชุมให้คนที่เข้ามาที่นี่เป็นสัมมนาหรือเป็นการประชุมได้และเป็นเข้ามาเป็นทัวร์อย่างนั้น แล้วก็มีกิจกรรมที่เป็น ทำที่สระสระน้ำที่ตกปลาได้ แล้วก็จะเป็นการเที่ยวป่าได้ แล้วก็คิดว่าจะทำที่ ที่แคมปิ้งได้
ผู้จัดการสวนไม้ดอกเมืองหนาวอำเภอเบตงจังหวัดยะลายังบอกด้วยว่า ขณะนี้กำลังเร่งในส่วนของการก่อสร้างอาคารสถานที่ คาดว่าจะก่อสร้างแล้วเสร็จในปลายปีนี้ พร้อมรองรับและให้บริการนักท่องเที่ยวชาวไทยและนักท่องเที่ยวชาวต่างประเทศ นับเป็นการเตรียมพร้อมเข้าสู่อาเซียน และการดึงดูดลูกค้าในกลุ่มประเทศสมาชิกอาเซียนให้เข้ามาเที่ยวในพื้นที่ ทำให้เศรษฐกิจในอำเภอเบตงคึกคักขึ้นด้วย
แม่ดูจากบรรยากาศแล้วนะครับก็ร่มรื่นสวยงามจริงๆครับหากใครพอมีเวลาครับก็ไปกันได้ครับที่สวนดอกไม้เมืองหนาวอำเภอเบตงจังหวัดยะลาครับช่วงนี้ครับสำหรับคุณผู้ชมที่มีข้อเสนอแนะหรือว่ามีคำแนะนำติชมรายการก็สามารถติดต่อพวกเราเข้ามาได้นะครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม แล้วไปที่เพจข่าวภูมิภาคครับก็สามารถที่จะคอมเมนต์หรือว่าจะโพสต์ภาพสวยๆมาฝากกันได้ครับ และในวันนี้ครับเราจะลากันด้วยภาพตัวทานุกิหรือว่าจิ้งจอกแรคคูนญี่ปุ่นที่ล่าสุดสวนสัตว์เชียงใหม่ก็ได้นำมาจัดแสดงครับซึ่งตัวทานุกิครับแม้ว่าจะมีหน้าตาคล้ายกับแรคคูนแต่ก็ยังจัดเป็นสัตว์ประเภทสุนัขครับซึ่งมีถิ่นกำเนิดอยู่ทางตะวันออกของไซบีเรียหรือว่าทางตอนเหนือของจีนตอนเหนือของเวียดนามเกาหลีและญี่ปุ่นซึ่งปัจจุบันมีการนำไปเลี้ยงมากครับในแถบยุโรปเราก็จะลากันไปด้วยภาพนี้สำหรับวันนี้ผมหนุ่มชาวไร่ขวัญใจบ้านนาอัยราพุ่มพวงและทีมข่าวภูมิภาคทุกคนต้องขอตัวลาไปก่อนขอบคุณสำหรับการติดตามสวัสดีครับ
กรมส่งเสริมวัฒนธรรมร่วมกับกองทุนส่งเสริมงานวัฒนธรรมภูมิใจเสนอวรรณวิจิตรพิพิธทัศนาเฉลิมพระเกียรติองค์อัคราภิรักษ์ศิลปินเรื่องใน